สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาทอดมันกุ้งให้น้อง เติมน้ำมัน เอาหม้ออันนี้ เพราะว่าหม้อกระทะนั้นมันเป็นหม้อก้นบ่เลิกเนาะจ้ะเนาะ ต้องเอาหม้อนี้ เปิดแก๊สกัน เปิดแก๊ส เปิดแก๊ส นี่เด้อจ้ะ มันกุ้ง ซื้อมาแต่แมคโครเนาะจ้ะเนาะ แบบสำเร็จมาแล้ว ซื้อมาแต่แมคโคร ใส่ลงไป น้ำมันเดือดแล้วจ้ะ น้ำมันเดือดแล้ว เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด แต่สีงามอยู่ดอก น่าจะสีสวยอยู่หรอกใช่ไหมคะ เหลือสองอันหนึ่ง เฮาก็บ่เอาลงให้มันหมดเด้ ทอดทีเดียวจบเลยจั่งซี้นะ หอมอยู่ มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็สีเหลืองงามอยู่เด้ล่ะจ้า สีเหลืองสวยอยู่นะคะ จ้า สีเหลืองงาม โอ๊ย ปอกกี้นี่แม่นเห่าโลดดิ ตกใจ โอ้ โอ้ย โอ้ยคักบ่บาดนี้ มันมึนเนาะมันมึน เอ้า ซ้ำนี่ตัวนั่นน่ะงามบ่จ้า ตลกบ่บาดนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟนี่ล่ะค่ะ กับข้าวให้น้องเฮ็ด ทอดมันกุ้งอันนี้ก็ทอดหมู น้ำจิ้มนี่ซ้ำนี่ล่ะจ้า